มาฟังลำอ้ายรูปหล่อ ขอโทษเด้อพวกพ่อ หาผมรอก็พวกเจ้าอภัยให้แก่ลูกชาย
เอ๊ะบางทีล่ำแปลกเลย
ความรอผม ให้มาเบิ้งข้างขวา แล้วมาเบิ้งข้างซ้าย รอเอาหลายจนเกินเสีย สาวสาวเห็นเอิญพีเวีย
เดี๋ยว เขาลังไงเนี่ย
เป็นยังครับขั้นป่ะครับ
เสียห้าไปไหม พีเวียนี่ไหม
เอาเขาว่าจังสันดีพอผมไม่ได้ว่าเองเด้ ขอย้ำเกียรติเลย
นามของข้าพเจ้าเองก็คือขุนแสง
ว่า
ดาบ
โอ้ว่าแห้งปวดเลย
ซึ่งขุนแสงดาบนี่เป็นทหารเอกขององค์พญาแสงอาทิตย์และ
เขามี
มักบักบรรณรงค์
แมน
บักคนสวนบักขี้ทุกข์ขี้ยาก
แมน
มักมันมองใด มักมันมองใด
บอกเขา
มันอยู่บ้านมันหาไตกับแจ้ขาย
บอกมัน
มันอยู่บ้านมันไปซ่อนหัวขาย
ดงมานี่สิไปสอนห่วงน้ำพี่วันนรงค์เนาะ
เดี๋ยว แกตอนมึงเดียวคือสั่นแท้
มันศูนย์
นี่มันเหยียบงู
เหยียบปูจะได้เป็นคนศูนย์แมวเฮ้ย ปาทิโท ดวงมณี เจ้าสั่งบ่รักดีเจ้าสิไปสอนหวกไปไต่กับแจ้นะบักวันนรงค์ได้จังไหน เพียขุนแสงดาบมีพร้อมมาทุกอย่างเจ้าอยากได้หยัง แสงดาบสิประเคนให้บอกว่าสิเป็นบัตรประชารัฐบัตรคนจนบัตรผู้สูงอายุ
เฮ้ย
มอบให้ดวงมณีมาเลย
ไม่ได้เข้าการเมืองเลยมึงไป
อันนี้บัตร
ถอยออกมา ถอยออกมาถอยออกมา
สวัสดิการเพิ่นมอบให้มา เงินเดือนผู้สูงอายุไปกดเอาด้วยตามอำเภอใจเลย
เฮ้ย มันนี่คือกูแล้ว เขากูแล้วไปเขาไปเรียกของซื้อไปรถไป มาพ่อเจ้าภาพ
ให้ดวงมาดี ปัดรัก บักวันณรงค์ซะแล้วมาแต่งงานกับคุณแสงดาบในมือนี้วันนี้
บ่ ลุงมานี่บ่แต่ง
บ่แต่ง บ่แต่งบ่ได้เด้เพราะว่ามันเป็นคำสั่งขององค์พญาแสงอาทิตย์และยามแสงจันทร์เพิ่นกำหนดไว้แล้ว